หากคุณกำลังมองหานิยายจีนโบราณแนวทะลุมิติที่มีนางเอกเก่งฉลาด และมีความสามารถพิเศษในการวาดภาพ นิยายเรื่องเฟิงหยาเสวี่ยจิตรกรหัตถ์สวรรค์ผลงานของพริมพริมโรสคือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด เรื่องราวของเจียงหยาเสวี่ยจิตรกรสาวอัจฉริยะที่ทะลุมิติเข้าสู่ยุคโบราณ ในร่างของคุณหนูจากตระกูลผู้ดี ที่ครอบครัวล่มสลายนางต้องใช้ความสามารถและพรสวรรค์ในการวาดภาพเพื่อพลิกชะตากรรมของครอบครัวให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เฟิงหยาเสวี่ยจิตรกรหัตถ์สวรรค์เป็นนิยายจีนโบราณแนวทะลุมิติที่ได้รับความนิยมสูงในหมู่นักอ่านออนไลน์ ผลงานของนักเขียนนามปากกาพิมพิมโรสเรื่องราวของเจียงหยาเสวี่ยจิตรกรสาวอัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์ในรอบ 100 ปี ที่ทะลุมิติเข้าสู่ยุคโบราณในร่างของคุณหนูจากตระกูลผู้ดี ที่ครอบครัวล่มสลายเนื่องจากมารดาถูกใส่ร้ายว่าคบชู้ และถูกไล่ออกจากตระกูล นางต้องใช้ความสามารถและพรสวรรค์ในการวาดภาพเพื่อพลิกชะตากรรมของครอบครัวให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนิยายจีนโบราณแนวทะลุมิตินางเอกเก่งเกี่ยวกับครอบครัวแฟนตาซีปลูกผักร่ำรวยทำอาหาร เป็นนิยายยอดนิยมแนะนำเลย มีตอนให้อ่านฟรีด้วยนะคะ สามารถตามอ่านได้หลายช่องทางตัวอย่างเช่น readawrite เด็กดี ทันวไลกวีบุ๊กไฮโนเวลจิโนเวล และอีบุ๊กที่เมปมาร์เก็ตเป็นต้นค่ะ สนใจอ่านนิยายเรื่องนี้ค้นนามปากกาพริมพริมโรสหรือค้นชื่อเรื่องเฟิงหยาเสวี่ยจิตรกรหัตถ์สวรรค์